เธอชื่ออะไรเราชื่อลินลินระดาห้องสี่ทับสี่ป่ะใช่เราแบงค์ธ no นาพลวิริยากุลคนที่เธอมาแย่งทุนเรียนฟรีด้วยแกเป็นเล่นทุนใช่ปะแกต้องใช้เงินคนอื่นมาออกเงินค่าเรียนให้แกแกจะจ้างให้เราให้แกล่อข้อสอบเนะี่ยนะคือกูโม่เว้ยจะกูจ่ายได้ โรงเรียนแม่งโกงเราก่อนเอาไว้พ่อเราต้องจ่ายค่าแปะเจียให้พอมันให้โอกาสที่ดีกับรินมากกว่านะลูกโรงเรียนหาเงินจากพวกเราได้แล้วทําไมเราจะหาเงินจากโรงเรียนบางไม่ได้เราจะส่งคำตอบให้ทั้งหมด13วิชาเราคิดคนละ30,000บาทเราจะใช้นาฬิกาในห้องสอบเป็นตัวบอกคำตอบเข็มวินาทีเป็นตัวแทนกขอข้องงอามือขวาของเราขยับตอนที่เข็มวินาทีอยู่ที่เลขอะไรคำตอบก็คือข้อนั้น พออ้อจะยึดทุนเลียนฟรีของเธอพออะอจะลงโทษพวกเราไม่ได้นะ,ะจะลองดูไหมว่าฉันทำได้หรือไม่ได้รู้จักการสอบแทนปะถ้าน้องทำจะมีลูกค้าอยู่เยอะเลยกงเขาสอบมันได้เงินเยอะใช่ไหมลินต่สอบเราทำ่อยดิลูกค้าตั้ง800คนจ่ายให้น้องคนละห0 0หมพวกเราจะได้เงินหลัก10บล้านเลยนะเ<ม>ว้ย เกิดให้ผมเข้าโรงเรียนได้เลยผมก็ทำหนึ่งที่พ่อทำไงแต <me>, ่โลกมันทำงานแบบนี้นั้นระบบของมันก็เป็นแบบ<ม>นีน้ป follow me, follow me. เป็นคนดีอ่ะมันอยู่ไม่รอดหรอกนี่ไม่สำนึกอีกว่าตัวเองผิดรู้เลยว่าทำไมจะไม่รู้อ่ะ Follow me follow me ทุกๆท,ที่ขอบลบแสงกลายจ,าาจะพาเธอข้ามไป